สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ ในเดือนนี้คนลัคนาราศีเมถุนจะเป็นอย่างไร คนลัคนาราศีเมถุนนี้ ดาวเจ้าเรือนตัวตนของเขาคือดาวพุธ ดาวพุธอยู่ในเรือนกดุมภะอยู่ร่วมกับดาวคู่ธาตุดาวศุกร์ และก็อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ส่งผลส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะดูแล้วเนี่ยนะคะ การหาเงินหาทองเนี่ยค่อนข้างที่จะดี เงินทองก็ ไหลลื่นได้ดีอยู่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรายจ่ายก็จะมี อพอสมควรนะคะที่จะต้องอใช้จ่ายไป ทีนี้เจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยมีดาวดาวเสาร์เนี่ยนะคะอยู่ในเรือนสุภะนะคะ เสาร์อยู่ในเรือนสุภะเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ แล้วเสาร์โคจรพักองศาตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม จนถึงวันที่สามพฤศจิกายน ซึ่งเป็นเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัน อยู่ในเรือนสุภะเจ้าชะตา ราศีกุม แล้วดาวเจ้าเรือน สุภะก็มาอยู่ในเรือนกัมมะ ส่งผลส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะต้องได้รื้อฟื้นสิ่งเก่าๆสิ่งที่เป็นปัญหาเก่าๆงานเก่าๆสิ่งที่เคยทำเดิมๆเก่าๆเนี่ยนะคะได้เอากลับมาทำใหม่เอามารื้อฟื้นเอามาสะสาง เอามาแก้ไข เอามาปรับเปลี่ยน แล้วก็อาจจะส่งผลให้ เป็น เป็นงานของเราที่ดีได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็อาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้บางทีก็จะมีปัญหาเดิมๆเข้ามาด้วยก็ได้ ไอ้ตรงจุดเนี้ยนะคะถ้าเข้ามาอย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไปจิตตกอย่าไป ละเลย ก็จะต้องแก้ไข เข้ามาเราก็แก้ไขเข้ามาก็แก้ไขเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยนะคะ ก็ยังมีผู้ช่วยนะคะเพราะดาวตนุรักของเราก็อยู่ร่วมกับดาวคู่ธาตุอยู่แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวคู่ปัญญาคือดาวอาทิตย์เนี่ยอย่างไรเสียเนี่ยเราก็จะมีหนทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะ เรื่องการเงินการทองถึงแม้จะใช้จ่ายเงิน ไปมากพอสมควรในหลายๆเรื่องนะคะไปกับบุตรบริวาร ไปกับคนในครอบครัว หรือใช้จ่ายอะไรมากมายเนี่ยแต่อยากจะบอกว่าถ้าคุณบริหารจัดการการเงินของคุณดีๆเนี่ยนะคะก็จะมีทิศทางดีๆที่จะทำให้เกิดรายได้เข้ามาเยอะอยู่นะคะ เข้ามาเยอะอยู่เพราะฉะนั้น เจ้าชะตาเนี่ยนะคะก็พยายามบริหารจัดการชีวิตทำอะไร ให้เป็นสเต็ปทำอะไรให้รอบคอบเรียงลำดับ ก่อนหลังดีๆนะคะการงานการเงินมันก็จะไหลลื่นไปได้นั่นเองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุน คนลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ดาวความรักของเขาเนี่ยดาวเจ้าเรือนปัตตนิของเขาเนี่ย โคจรอยู่ในเรือนวินาศนะคะ อ่ามันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีเท่าที่ควรนะคะอาจจะเป็นช่วงที่ เจ้าชะตาเนี่ยนะคะก็อาจจะมีความห่างเหินกับคู่ครองอ่ากับแฟนกับคนรักได้อยู่นะคะอ่าแต่ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็ โดยทั่วไปก็ยังอยู่ในระดับที่ดีอยู่แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันไม่มีเวลาที่จะ เขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กันมากเท่าที่ควรเพราะว่า ต่างคนต่างมีโรคส่วนตัวของตัวเองต่างคนต่างยุ่งกับงานของตัวเองอย่างเงี้ย ต่างคนต่างหาเงินหารายได้ วุ่นวายกับสิ่งเหล่านั้นนะคะสิ่งที่เป็นธุระของตัวเองกัน เลยก็ทำให้ไม่ได้สนใจกันมากเท่าที่ควร ก็อย่าละเลยนะคะก็หมั่นเติมความรักให้แต่กัน ต่อกันและกันนะคะ เราก็ใช้วิธีโทรหากันถ้าอยู่ไกลกัน ออกไปทานข้าวด้วยกันบ้างนะคะหรือถ้าอยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วก็หมั่นเข้าไปพูดคุยกัน ใช้เวลาร่วมกันบ้างนะคะให้มากๆหน่อยนะคะไม่ใช่ต่างคนต่างทานข้าวไม่ใช่ต่างคนต่างทำธุระ ด้วยตัวเองกันหมด ชักชวนกันไปทำงานไปทำนู่นไปทำนี่ด้วยกันบ้างนะคะก็จะทำให้ ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะในครอบครัว ทีนี้สิ่งที่มองเห็นคืองานของคุณเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนมันไม่ค่อยนิ่งนะคะที่ผ่านมา มันก็อาจจะ มีการแตกสาขามีอะไรกันวุ่นวายแต่ดูแล้วถ้ามันเป็นงานที่มันเกี่ยวพันกับทางไกลงานออนไลน์งานที่ สัมพันธ์กับคนต่างถิ่นอะไรเงี้ยมันก็ยังไปได้ดีไป ด้วยความราบรื่นอยู่นะคะหรือเป็นงานที่เกี่ยวกับ ช่วยเหลือคนอย่างเงี้ย ก็ ดีเหมือนกันนะคะก็ดีเหมือนกันนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีความรู้สึก อึดอัดบ้างนะคะในในเดือนนี้นะคะเพราะว่าดาวอังคารอยู่ข้างหลังคุณเนี่ยและมีดาวอาทิตย์อยู่ข้างหน้าเนี่ยตัวคุณอยู่ตรงกลางเนี่ยอาจจะมีความอึดอัดความเครียดบ้างนะคะ อ่าแล้วก็ ดาวพุธเนี่ยนะคะก็อยู่ข้างหน้าอ่าก็อยู่ข้างหน้าก็คือตัวของเราเนี่ยอยู่ในเรือนกระดุมพระ แล้วดาวอังคารก็โยกมาถึงด้วยนะคะแต่ความจริงแล้วเนี่ยนะคะดาวอังคารก็จะส่งกำลังได้แรงเนี่ยนะคะก็อยู่ในเรือนที่สี่แล้วก็เรือนที่แปดเนี่ยนะคะแต่ว่านี้โยกข้างหน้าแต่ว่าลัคนาอยู่ตรงกลางเนี่ยมันก็อาจจะ มีปฏิกิริยาบ้างความอึดอัดความเครียดมันก็มีบ้างนะคะอย่างไรเสียก็ตัวเราก็ต้องรักษาสุขภาพร่างกายนะคะอ่าอย่าไป ละเลย นะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือดาวเสาร์เนี่ยนะคะ อยู่ในเรือนสุภะก็จริงแต่ก็โคจรพักองศาด้วยนะคะ แล้วก็ อยากจะเตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าชะตาจะต้องทำอะไรด้วยความละเอียดทำอะไรด้วยความรอบคอบนะคะอย่าทำอะไรด้วยความ วู่วามใจร้อน อันนี้จะเกิดผลเสียกับเจ้าชะตาอย่างมาก ต้องคิดให้มากหน่อยต้องละเอียดให้มากหน่อย แล้วจะปลอดภัยนะคะ ทำบุญเสริมดวงทำบุญทำบุญเสริมดวง ดาวเสาร์พักองศานะคะการทำบุญก็คือ ไถ่โคกระบือนะคะอ่านเขาเรียกว่าปล่อยสัตว์ใหญ่นะคะหรือ ถ้ากำลังทรัพย์น้อยก็ปล่อยปลาดุกปล่อยปลาช่อน ตามกำลังของพระเสาร์ก็สิบตัวนะคะอย่างละสิบตัวอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็การทำบุญนะคะก็ต้องกรวดน้ำนะคะอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับพระเสาร์ที่โคจรเข้ามา ในดวงชะตาของข้าพเจ้าต้องพูดด้วยนะคะแล้วการถวายสังฆทานก็จะดีเหมือนกันถวายสังฆทานการ บริจาคโลงศพ ช่วยเหลือคนเจ็บป่วยอย่างเงี้ยดีที่สุดนะคะ คือการทำบุญกับพระเสาร์ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือใจเราต้องนิ่งต้องสงบด้วยก็ ไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันเป็นประจำ ทุกวันนะคะแล้วเราก็จะมีสติทำอะไรก็จะสำเร็จ แล้วก็สิ่งที่อยากจะให้ ทุกคนระลึกอยู่เสมอว่า ถึงแม้เราจะมีความเครียดหรือเราจะ รู้สึกว่าดวงชะตาเราทำไมรู้สึกอึดอัดทำอะไรไม่ราบรื่น เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปก็จะเตือนไว้นะคะว่าไม่ต้องคิดอะไรมากแต่โดยรวม นะคะเดือนเนี้ย คุณก็ยังถือว่าเดือนนี้เป็นดวงชะตาที่ยังดีขับเคลื่อนไปข้างหน้าเป็นช่วงที่เราเก็บเกี่ยวแล้วก็มุ่งเน้นการหาเงินหาทองจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ